โป้ปดปลุกปืนปั่นโลก ‘แผนสกปรกพ่อลูกตระกูลฮุน‘ เขมรโยนบาปไทยให้เป็นผู้ร้าย จากกับระเบิดในฝั่งไทยถึงกระสุนที่ตาเมือน พ่อลูกตระกูลฮุนเดินเกมซ้อนกันเป็นฉาก ใช้คำโป้ปดสร้างเรื่องล่วงหน้า แล้วรัวปืนใส่ไทยเพื่อใส่ร้ายว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เป้าหมายไม่ใช่แค่สนามรบ แต่คือเวทีโลก ไม่มีโต๊ะเจรจาใดกันกระสุนได้ และไม่มีมิตรภาพไหน คุ้มกันอธิปไตยจากปลายปืนของผู้แสร้งเป็นมิตร เสียงปืนที่หน้าปราสาทตาเมือนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ไม่ใช่แค่เสียงของเหตุปะทะ แต่มันคือเสียงยืนยันว่าแผ่นดินไทยกำลังตกเป็นเป้าของแผนสกปรกที่ออกแบบไว้ล่วงหน้า จากคำโป้ปดในแถลงการณ์สู่กระสุนจริงกลางป่า ก่อนหน้านั้นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง กำลังพลไทยตรวจพบ ยู เอ วี บินวนเหนือแนวลวดหนาม ก่อนจะพบทหารกัมพูชา พร้อม อาร์ พี จี ล้ำเข้ามาใกล้ฐานหมูป่าอย่างจงใจ และไม่นานหลังจากนั้น กระสุนจากฝั่งเขมรก็พุ่งใส่แนวปฏิบัติการไทย ระยะประชิดเพียง สองร้อย เมตร ไม่มีคำประกาศ ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีพิธีรีกรรมของรัฐผู้เจริญ มีเพียงเสียงปืนที่เจาะม่านคำโกหก และกระชากหน้ากากทางการทูตออกจนหมดเปลือก นี่ไม่ใช่การลื่นไถลของสถานการณ์ หากแต่คือจุดเริ่มต้นของแผนไล่ต้อนโยนบาป ที่เขมรออกแบบให้ไทยกลายเป็นผู้ร้าย โดยใช้การปะทะจริงเป็นแค่ฉากเปิดของการปั่นกระแสโลกในขั้นถัดไป ไม่กี่วันก่อนกระสุนจะพุ่งเข้าหน้าตาเมือน ทหารไทยเพิ่งเหยียบกับระเบิดในเขตไทยเอง กับระเบิดแบบสังหารบุคคลที่ตรวจสอบได้ว่าวางใหม่ไม่ใช่เศษซากสงคราม จุดระเบิดอยู่ในพื้นที่ช่องอานาม จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากแนวปะทะที่ตาเมือนไม่ไกลนัก แต่เชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้นทางยุทธศาสตร์ เพราะมันคือขั้นแรกของแผนไล่ต้อนที่หวังให้ไทยเป็นฝ่ายตอบโต้ แล้วใช้การตอบโต้นั้นไปสร้างเรื่องราวกลับหัวกลับหางในเวทีโลก นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการเดี่ยว แต่เป็นจิ๊กซอว์ของแผนสกปรกที่วางไว้ล่วงหน้า เพราะทันทีที่เกิดเหตุ ฝ่ายกัมพูชาก็พร้อมเดินเอกสาร เปิดกล้อง ปล่อยคำแถลง และชี้หน้าไทยเป็นต้นตอความขัดแย้ง โป้ปดเพื่อปั่นข่าว ปลุกปืนเพื่อยกระดับสถานการณ์ และปั่นโลกให้เข้าใจผิด ลำดับนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสูตรสำเร็จที่เขมรเลือกใช้ทุกครั้งที่ต้องการผลักไทยให้กลายเป็นผู้รุกราน เมื่อปะทะเริ่มขึ้นในสนามจริง กัมพูชาก็รุกคืบในสนามข้อมูลทันที พร้อมด้วยภาพถ่าย มุมกล้อง และเสียงบรรยายที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อป้ายสีไทยว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ยู เอ วี ที่บินเหนือแนวลวดหนาม การวางกำลังประชิดฐานหมูป่า และคลิปภาพจากฝั่งกัมพูชา ล้วนเป็นเครื่องมือประกอบบทที่รอเวลาใช้งานเพื่อกดดันไทยให้ตกหลุมแผน นี่ไม่ใช่กลยุทธ์ใหม่ของฮุนเซน หากแต่เป็นการยกระดับการจัดฉากแบบมืออาชีพ ที่หวังเปลี่ยนเสียงปืนจากเขมร ให้กลายเป็นเสียงโต้ตอบจากไทยในสายตาสังคมโลก สิ่งที่น่าห่วงไม่ใช่แค่ฉากที่เขมรวางไว้ แต่คือการที่ไทยยังไม่มีกรอบปฏิบัติ และคำตอบทางการทูตที่ชัดเจน ในขณะที่อีกฝ่ายเดินหน้าสื่อสารแบบรุกไล่และเรียงเรื่องอย่างมีเป้าหมาย เมื่อฝ่ายหนึ่งใช้กระสุน และอีกฝ่ายใช้คำว่าสื่อสารคลาดเคลื่อน โลกย่อมเลือกฟังเสียงที่ดัง และมีบทมากกว่า ไม่ใช่ความจริงที่ตามแก้ทีหลัง ขณะที่เสียงปืนยังสะท้อนจากแนวป่า อาวุธอีกชนิดก็ถูกง้างขึ้นพร้อมกัน คือข้อมูลที่ถูกบรรจงแต่งเพื่อย้อนสอนความชอบธรรมของไทย เหตุการณ์ที่ตาเมือนในวันนี้ไม่ได้เกิดอย่างไร้เค้าลาง แต่คือปลายทางของกระบวนการจัดฉากที่เชื่อมโยงอย่างมีโครงเรื่อง จากกับระเบิดในฝั่งไทย สู่การรุกคืบโดยไร้คำเตือน และตามด้วยเสียงปืน คลิปเสียงแพทองธารฮุนเซนที่ปล่อยก่อนหน้านี้ก็มิใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นคำบอกใบ้ทางยุทธศาสตร์ ว่าความขัดแย้งจะถูกดันเข้าสู่ระดับรัฐต่อรัฐในแบบที่ไทยเสียเปรียบ การบิดเบือนเหล่านี้มักจบด้วยถ้อยคำคุ้นเคย เราแค่ป้องกันตัว วลีที่ดูไม่ผิดหากผู้ฟังไม่มีข้อมูลมาก่อน และนั่นคือสิ่งที่กัมพูชาต้องการ เพราะในเวทีระหว่างประเทศ เรื่องเล่าที่ต่อกันครบก่อน ย่อมชนะข้อเท็จจริงที่ยังไม่มีใครพูด แม้ภาพที่เผยแพร่จะแสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชาถอยกลับหลังกลบคูเลที่ล้ำแนวไทย แต่ไม่มีถ้อยคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแม้แต่เงาความรับผิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเงียบ หากคือเจตนา กับระเบิดที่ช่องอานามไม่เพียงถูกวางใหม่ในฝั่งไทย แต่ยังเป็นชนิดสังหารบุคคลที่เข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งกัมพูชาเป็นภาคีด้วยซ้ำ ไทยจึงไม่ควรนิ่งเฉย หากยังต้องการรักษาศักดิ์ศรีบนเวทีนานาชาติ ในขณะที่อีกฝ่ายเดินเกมสื่อ เดินเกมเอกสาร เดินเกมปล่อยคลิป ไทยกลับยังไม่ขยับใช้กลไกที่มีในมืออย่างจริงจัง ทั้งที่การโจมตีนี้กระทบทั้งชีวิตคนและหลักสิทธิมนุษยชน เสียงปืนที่ตาเมือนจึงไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะหน้า แต่คือเสียงเตือนว่าศัตรูรู้จักใช้เรื่องเล่าเป็นอาวุธ จัดวางความจริงใหม่ให้ไทยกลายเป็นผู้รุกราน โดยที่ยังไม่ทันยิงตอบแม้แต่นัดเดียว จากทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา รูปแบบเดิมวนซ้ำอย่างมีจังหวะ กัมพูชาลงมือก่อนเสมอ และประเทศไทยคือผู้ต้องออกมาชี้แจงภายหลังเสมอ จากกับระเบิดที่ฝังในฝั่งไทย จาก ยู เอ วี ที่ล้ำเข้ามาก่อนใคร จากแถลงการอ้างแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน จากคำลวงของฮุนเซนที่สร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มยิง จนถึงกระสุนที่ตาเมือนในวันที่โลกกำลังจับตามอง ทั้งหมดนี้คือชิ้นส่วนของกระดานที่อีกฝ่ายเรียงไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นเรื่องราว เพราะเขารู้ดีว่าหากสามารถสร้างโครงเรื่องที่น่าเชื่อ โลกจะจดจำมันได้ แม้ไม่เคยเห็นสนามจริงเลย นี่ไม่ใช่เพียงสงครามข้อมูลข่าวสาร หากแต่คือปฏิบัติการควบคุมความเข้าใจของโลกอย่างเป็นระบบ โดยที่ประเทศไทยยังไม่ได้แม้แต่จะหยิบปากกา และหากเรายังไม่ลุกขึ้นตั้งคำถามต่อเรื่องเล่าที่ฝ่ายเดียวผูกขาด วันหนึ่ง พรมแดนไทยจะไม่ถูกเขียนด้วยการเจรจา หากแต่ถูกเขียนด้วยน้ำหมึกของผู้แสร้งเป็นเหยื่อที่เตรียมเรื่องราวไว้ล่วงหน้าแล้วทั้งฉบับ